ครับสวัสดีครับถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดิน ทั้งหมดมีซ่องแปลงนะครับแปลงละห้าไร่นะครับ ไร่ละสองแสนบาท นะครับราคา ไร่ละสองแสนบาทซ่องแปลงนะครับซ่องใบโฉนดแปลงละห้าไร่ ซื้อแปลงเดียวก็ได้นะครับซื้อยกแปลงก็ได้นะครับสิบไร่ มีนี่คือบ่อเสมิร์ดนะครับบ่อเสมิร์ด ที่เรียบสูงนะครับ ดินดีดินดำนะครับลักษณะแบบนี้เลย ด้านท้ายนะครับเป็นคลองเมือง นะครับของเมือง สาธารณะนะครับนี่คือดงไม้ของโรงพยาบาลยานฮีนะครับของหม้อผด ด้านท้ายก็จะติดเมืองติดกำแพงของหม้อผดนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับล้อมรอบนะครับล้อมรอบแปลงที่ดินนะติดกันเขตเลยนะครับ ติดกันเขตเลยนะครับสิบไร่นะครับติดกันเขตเลย ติดบ้านเลย ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่คือเพื่อนบ้านนะครับนี่ลักษณะ นี่คือเพื่อนบ้านของเรานะครับที่ดิน หน้ากว้างนะครับแปลงละหกสิบเมตรได้ใกล้เคียงนะครับ แปลงละหกสิบเมตร ใกล้เคียงนะครับ จากเสาไฟฟ้านี้ไปถึงเสาไฟฟ้าโน้นนะครับหนึ่งแปลง นี่ก็คือเพื่อนบ้านนะครับเข้ามาอาศัยอยู่ ดินดีนะครับดินดีเป็นดินน้ำไม่ท่วม อยู่ในตำบลสักกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี เนี่ย ดินดีนะครับ ปลูกอะไรก็งามครับน้ำไม่ท่วม นี่คือหน้าแปลงที่ดินของเพื่อนบ้าน ลักษณะแบบนี้เลย ที่ผมเองนะครับค่าย นี้เลยนะครับยันท้าย ตรงนี้เลยนะครับขันเขต นี่ เป็นเกลียวกลาง จากนี้นะครับเนี่ย มานี้เลย ประมาณหกสิบเมตร จากบ่อเสมิร์ดนะครับจากนู้นเลยดงยูคานะครับมาเนี่ยประมาณหกสิบเมตรห้าไร่นะครับ จากตรงนี้ไปนะฮะจากตรงนี้ไปก็ ไปโน้นก็ประมาณหกสิบเมตรใกล้เคียงนะครับไปยันบ้าน ติดบ้านเลยนะครับติดบ้านเลย ห้าไร่นะครับแปลงนี้ก็ห้าไร่นะครับแปลงนี้ก็ห้าไร่ แปลงนี้ก็ห้าไร่นะครับ ต้องแปลงเป็น สิบไร่ ซ่องแปลงเป็นสิบไร่นะครับน้ำไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลง น้ำไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงนะครับ จากที่ดินของเรานะครับไปตลาดโรงเกลือประมาณสิบกิโลนะครับ ไฟแดงปั๊มปตท เซเว่น นะครับก็ไปใช้จ่ายกันได้ประมาณสิบกิโลนะครับอำเภอดอนเจดีย์ก็ ยี่สิบ กิโล ตัวสุพรรณอำเภอเมืองหกสิบกิโลจากเซ็นทรัลเวสเกตไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะครับ นี่หนึ่งแปลงนะครับหนึ่งแปลงหนึ่งใบโฉนดใบโฉนดขุดแดง จากเซ็นทรัลเวสเกตไม่เกินร้อยสี่สิบเมตรเออร้อยสี่สิบกิโล ดินดีน้ำไม่ท่วมนะครับปลูกอะไรก็งามนะครับ อยู่ในตำบลสักกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อนบ้านมีนะครับลักษณะแบบนี้เลย แปลงโน้นก็จากนู้นเลยนะครับจาก มุงเขี้ยวนะครับมุงเขี้ยวติดขอบเขต นี่เลยนะครับประมาณหกสิบเมตรเหมือนกันเนี่ย นี่เลยนะครับตรงท้ายมอไซค์ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็น ที่ดินไม่มีทางเข้าทางออกนะครับก็คือว่าอาศัยทางเข้าทางออกนะครับ ญาติพี่น้องเดินร่วมกันมาเป็นร้อยร้อยปีนะครับ เป็นถนนหินคลุกนะครับเนี่ย ด้านในนี้ไล่ล่างนะครับเข้าไปเนี่ยได้ไล่ล่างที่ดินของเราอยู่หน้าแปลง ติดสาธารณะนะครับประมาณยี่สิบเมตร ก็ถึงที่สาธารณะถนนสาธารณะนะครับ เป็นเดินทางร่วมนะครับลักษณะแบบนี้ เนี่ย ทางสาธารณะก็สุดเสาไฟตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เสาไฟต้นที่ซ่องนู้นนะครับเป็นทางสาธารณะนะครับ อ่าก็เป็นพี่น้องเปิดกันมา เดินกันมาไม่มีสัญญาผูกมัดนะครับ เดินเข้าออกกัน เดินเข้าออกกันญาติพี่น้องด้านใน อันนี้เขาก็มาซื้ออยู่เนี่ย นี่เขาก็มาซื้ออยู่นะครับไม่มีปัญหา โอเคนะครับ